3ประเด็นนำมาฝากกันสำหรับจามเจาะข่าววันนี้นะคะ เรื่องแรกเป็นเรื่องราวของหนุ่มรายหนึ่งเล่นฟรีรันนิ่งค่ะ แต่ว่าน่าจะผิดที่ไปสักหน่อย เพราะว่าไปเล่นที่วัดเก่าย่านอยุธยานะคะ แล้วทีนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นกระแสดราม่าในโลกโซเชียลตอนนี้มากๆเลย อีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานนี้นะคะมีการจับกุมชายรายหนึ่งค่ะ ไปหลอกลวงหญิงสาว 4 คน แล้วก็ทั้ง 4 คนสูญเงินกว่าล้านบาท มีอยู่ 1 คนนะคะที่ถูกหลอกจนถึงขั้นแต่งงานอยู่กินด้วยกันนะคะ เดี๋ยวรอดูว่าจับตัวได้หรือไม่ ส่วนอีกหนึ่งข่าวเป็นข่าวสำหรับสาวกคนชอบซื้อของออนไลน์ค่ะ สาวรายนี้สั่งซื้อ iPhone 11 มา สุดท้ายกลับได้กล่องเปล่าเมื่อขนส่งมาถึงหน้าบ้าน เดี๋ยวรอดูว่าเธอจะได้เงินคืนหรือว่าจะได้โทรศัพท์คืนหรือไม่ในรายการจามเจาะข่าววันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจามเจาะข่าวนะคะ ประจำวันพุธที่ 8 มกราคม 2563 ค่ะ อยู่กับ VJ ครีมพัชรดานรภัทรพิสิทธิ์นะคะ วันนี้พูดเอาไว้ว่ามี 3 เรื่อง 3 รสนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์ทั้งสิ้น เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเป็นเรื่องราวของโซเชียลออกมาฉะเดือดค่ะ เพราะว่ามีหนุ่มรายหนึ่งไปเล่นฟรีรันนิ่งแต่มันผิดสถานที่ไปหน่อยทำให้คนไปคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมาย แล้วก็คลิปนี้เนี่ยณขณะนี้ถูกลบไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เพจ Rescue Addict นะคะได้นำคลิปนี้มาแชร์ค่ะ พร้อมระบุว่ามีคนส่งมาให้ดูตั้งแต่เช้า ตอนแรกโพสต์หน้า Facebook ไปแล้วเหมือนจะมีคนด่าก็เลยลบไปแล้ว การกระทำแบบนี้ผมบอกเลยว่าไม่เหมาะสมและไม่สมควรเป็นอย่างยิ่งทีนี้เนี่ยพอมันมีคลิปอันนี้ออกมาต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นมันมาจากแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า TikTok ค่ะ แล้วก็คนเนี่ยนำมาส่งให้กับเพจ Rescue นะคะ Addict ทีนี้พอมันถูกโพสต์ออกไปนะ ตอนนี้คนดูอยู่ที่ 300,000 กว่าวิว คนก็ออกมาคอมเมนต์ว่ามันผิดที่หรือเปล่า ถ้าสมมุติว่า โบราณสถานแห่งนี้มันไม่แข็งแรง เพราะว่ามันก็อยู่มานานแล้วเหมือนกัน แล้วก็เป็นวัดเก่า ซึ่งตามจริงแล้วก็เป็นที่ที่คนไปกราบไหว้ คือเนี่ยค่ะ มันก็ยังมีนักท่องเที่ยว คือถ้าเขากำลังกราบไหว้อยู่แล้วคุณไปกระโดดอะไรแบบนี้ มันเหมาะสมหรือยังนะคะ ทีนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าวัดนี้นะคะ เป็นวัดที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นศาสนสถานที่ประชาชนให้ความเคารพเป็นอย่างมาก แล้วก็เป็นโบราณสถานที่สำคัญ มีอายุเกือบ 600 ปี สร้างในสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 1 คือตั้งแต่ปีประมาณปีพ.ศ.
1917 นะคะพุทธศักราช 1917 ซึ่งการวิ่งการกระโดดแบบนี้เนี่ยมันอาจทำให้เกิดความเสียหายกับโบราณสถาน แล้วก็ล่าสุดอย่างที่บอกกันไปว่าหลังจากที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ถูกคอมเมนต์กันอย่างรุนแรงดุเดือด ว่าเอ้ยมันผิดกาลเทศะคุณเล่นแบบนี้คุณเล่นได้ แต่ว่าเรื่องแบบนี้ไม่น่าจะไปเล่นสถานที่แบบนี้นะคะเขาก็เลยลบคลิปไปแล้ว ประเด็นก็คือว่าชาวเน็ตเนี่ยเข้าไปขุดค่ะเขาเข้าไปขุดกันอย่างสนุกสนานเลยล่ะเอาพูดอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยเป็นนักวิ่งฟรีรันนิ่ง ถ้าพูดถึงฟรีรันนิ่งหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าคืออะไร คือมีคุณต้องบอกว่าอะไรคุณอนันต์อันวาหรือเปล่าหรือว่าที่เป็นคู่หากัน คือเมื่อสมัยก่อนมีนักร้องท่านหนึ่งที่เขาผันตัวเป็นนักฟรีรันนิ่งระดับต้นๆของเมืองไทย เขาก็ทำแบบนี้เหมือนกัน แต่เขามักจะทำในสถานที่ที่ได้รับการอนุญาตแล้วทีนี้เนี่ยก็มีชาวเน็ตไปขุดบอกว่า ชายหนุ่มคนนี้เนี่ยเขาจะชอบไปวิ่งตามสถานที่ต่างๆที่มันแปลกๆ แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอไว้ แล้วก็เอาไปลงทั้งFacebook ของตัวเอง YouTube TikTok หรืออะไรต่างๆนานาอีกมากมาย Instagram ด้วยนะคะ แล้วก็บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไปตึกร้างไปคอนโดมา ซึ่งบอกว่ามีบ่อยครั้งมากๆที่สถานที่เหล่านั้นเข้าไปเนี่ยโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตด้วยนะคะซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบเหตุการณ์ดังกล่าว ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่อยู่ในคลิป หรือว่าเป็นสถานที่อื่นๆด้วยว่ามีเจ้าทุกข์มาร้องทุกข์หรือไม่ เมื่อสอบถามไปยังสำนักงานอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาค่ะ ก็บอกว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยโทรไปแจ้งเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นอย่างที่เห็นในคลิปเนี่ยซึ่งเขาก็บอกว่าณตอนนี้เนี่ยกำลังทำเรื่องถึงสำนักงานศิลปากรที่ 3 ของพระนครศรีอยุธยาให้ทราบแล้วเดี๋ยวจะมีการดำเนินการตามกฎหมายต่อไปว่าอาจจะถูกค่าปรับหรืออะไรก็ตามแต่ทีนี้เนี่ยล่าสุดค่ะคุณประทีปเพ็งตะโกเป็นอธิบดีกรมศิลปากรออกมาเปิดเผยชี้แจงประเด็นนี้บอกว่ากำลังสั่งการให้แจ้งความดำเนินคดีแล้วบอกว่าขั้นเด็ดขาดด้วยกับหนุ่มคนนี้เพราะว่ากฎหมายตามพรบโบราณสถานมีข้อห้ามได้ประกาศไว้ว่า ไม่ควรที่จะทำอะไรแบบนี้นะคะโดยเฉพาะไม่ใช่แค่คนไทยแต่ว่าก็มีภาษาอังกฤษสำหรับชาวต่างชาติด้วยแล้วก็เคสนี้เนี่ยมันกรณีคล้ายๆกับการโพสต์รูปภาพที่ไม่เหมาะสมในโบราณสถานและเขาก็บอกว่าทางกรมศิลปากรเองเนี่ยก็ได้เข้มงวดแล้วก็เอาผิดกับเรื่องนี้มาโดยตลอดก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าบทสุดท้ายแล้วจะโดนโทษอะไรไปบ้างแต่เชื่อเถอะว่าถ้าตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยวีเจครีมรู้สึกว่าสถานที่มันเก่าเนาะแล้วมันก็เป็นที่ที่น่าเคารพนับถือคนไปกราบไหว้มีนักท่องเที่ยวเยอะการทำแบบนี้อาจจะดูว่าแปลกแหวกแนวอาจจะได้รับยอดวิวในโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่เชื่อเถอะเขาว่ามันได้ไม่คุ้มเสียแน่นอนนะคะขอขอบคุณด้วยสำหรับเพจ Let's Cool Addict ค่ะ ไปต่อกันสำหรับเรื่องออนไลน์โลกโซเชียลนะคะเอาอีกแล้วก่อนหน้านี้วีเจครีมเคยบอกไปว่ามีสาวรายหนึ่งถูกหลอกให้แต่งงานจนเป็นหนี้เป็นสินเรื่องนี้คล้ายกันค่ะเปลี่ยนตรงที่ว่ามีคนโดนหลอกถึง4คน หญิงสาวผู้เสียหายนะคะเข้าพบพนักงานสอบสวนกองปราบปรามเพื่อขอให้ช่วยติดตามจับกลุ่มนายภัควัฒน์วัฒนานนท์ที่ไปหลอกลวงต้มตุ๋นเอาเงินแล้วก็ทรัพย์สินโดยผ่านการจีบผ่านทาง Facebook อะนะคะแล้วก็บอกว่าพอจีบไปจีบมาไว้ใจแล้วก็มีใจให้จนถึงขั้นมีการขอแต่งงานกันเกิดขึ้นแต่ มีเหยื่อหนึ่งในนั้นเนี่ยนะคะได้หลงเชื่อแล้วก็แต่งงานอยู่กินกับนายภัควัฒน์โดยรวมๆแล้วเนี่ยมีผู้เสียหายที่ถูกหลอกทั้งหมดภายในปี 2562 เนี่ยที่ถูกนายภัควัฒน์หลอกเนี่ย4คนด้วยกันพูดง่ายๆ3คนโดนหลอกแค่เอาเงินนะคะอีก1คนโดนหลอกให้แต่งงานเลยอยู่กินด้วยและอยู่ดีๆก็ทิ้งเขาไปว่าอย่างนั้นเถอะนะคะโดยนางสาวบีค่ะหนึ่งในผู้เสียหายระบุว่าพฤติกรรมของนายภัควัฒน์เนี่ยจะอ้างว่าตนเองเป็นนักเรียนนอกเป็นนักธุรกิจอยู่ในแวดวงไฮโซแถมยังเป็นเซียนพระชื่อดังมีการจัดฉากให้ดูน่าเชื่อถือที่สำคัญเขาไม่ได้ทำคนเดียวเพราะว่าคุณแม่ของนายภัควัฒน์รู้เห็นเป็นใจที่จะให้ลูกต้มตุ๋นหญิงสาวกลุ่มนี้ด้วย นะคะประเด็นก็คือมีการเล่นละครตบตาหลอกต่างๆนานาแล้วพอผู้เสียหายตกหลุมพรางก็เชื่อใจก็จะมีการหลอกให้ผ่อนรถยนต์เอ่ยรถบิ๊กไบค์เอ่ยนะคะโดยขอให้เป็นชื่อของผู้เสียหายด้วยนะคือไม่ได้มาขอว่าเป็นชื่อของผมเองแต่ว่าขอให้เป็นชื่อคุณเดี๋ยวผมจะผ่อนเองสุดท้ายทรัพย์สินเหล่านั้นมันไม่ได้ถูกผ่อนก็ถูกยึดนะคะทีนี้ก็ติดเครดิตกันไปเรื่องราวใหญ่โตทีนี้เนี่ยฝ่ายหญิงก็บอกว่าการที่เขาไม่ได้ผ่อนแบบนี้มันก็ทิ้งภาระให้กับเราเหมือนกันว่าเราต้องผ่อนแทนมีการนำทรัพย์สินของผู้เสียหายไปบ้างบางส่วนเอาไปแล้วก็ไม่คืนด้วยแล้วก็มีการขอเงินฝ่ายหญิงใช้ไปวันๆเมื่อเห็นว่าฝ่ายหญิงเริ่มหมดประโยชน์ค่ะเริ่มแบบว่าเริ่มหลอกมาหมดแล้วหมดตัวหมดเนื้อหมดตัวแล้วหรือว่าเริ่มรู้ทันก็จะมีการเลิกลาหรือว่าบอกเลิกเขาหรือว่าหนีหายไปเฉยๆรวมๆแล้วเนี่ยสร้างหนี้สินแล้วก็ได้รับทรัพย์สินของผู้เสียหายหรือว่าหลอกเขาไปเนี่ยทั้งสิ้น4คนเป็นมูลค่ากว่า 2,700,000 บาท 2,700,000 บาทไม่ใช่น้อยๆนะคะต่อมา หญิงผู้เสียหายเนี่ยก็มีการไปแจ้งความเอาผิดกับนายภัควัฒน์ก่อนหน้านี้จนมีการ ถูกออกหมายจับคดีฉ้อโกงและยักยอกทรัพย์แต่คดีมันไม่มีความคืบหน้าก็เลยออกมาร้องกับ กองปราบปรามอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะให้สอบสวนเรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งเธอบอกว่าก่อนหน้านี้ที่ไป แจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะคะนายภัควัฒน์ยังอัพโปรไฟล์อยู่ในโลกโซเชียลเหมือนเดิมยังเหมือนกินดีอยู่ดีมีสุขไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรก็เลยบอกว่าครั้งนี้ต้องเอาจริงๆแล้วไม่อยากให้มีหญิงสาวคนอื่นตกเป็นเหยื่อ ล่าสุดนะคะมีรายงานค่ะว่าตำรวจนครบาลบางรักสามารถจับกุมนายภควัฒน์ได้แล้วหลังไปกบดานที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านพระราม 2โดยการจับกุมครั้งนี้เป็นการจับกุมตามหมายค้างเก่าก็คือตั้งแต่ตอนที่เขาร้องทุกข์ไปครั้งแรกก็คือคดีฉ้อโกงกับยักยอกทรัพย์นะคะเนื่องจากว่าอย่างที่บอกกันไปว่าเขามีการแจ้งจับเอาไว้เมื่อเดือนพฤศจิกายนคือปี 62 ที่ผ่านมา ล่าสุดนะคะเบื้องต้นเนี่ยนายภควัฒน์ยังไม่ให้การใดๆกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็บอกอีกว่าขอให้การในชั้นศาลเท่านั้นค่ะ นะก็เป็นการหลอกลวงผ่านโลกโซเชียลอีกแล้วเห็นกันบ่อยเหลือเกินเพราะฉะนั้นระมัดระวังตัวด้วยนะคะหญิงสาวทั้งหลาย ไปต่อกันที่อีกสาวหนึ่งค่ะเป็นเรื่องราวการซื้อของออนไลน์อีกแล้วนะคะหลายคนบอกว่าการสั่งซื้อของสมัยนี้เนี่ยต้องดูอย่างแรกคือราคามันถูก ออนไลน์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ราคาถูกมากนะคะส่งเนี่ยก็รวดเร็วทันใจนะคะแล้วก็มีโปรโมชั่นต่างๆมากมายสามารถรูดบัตรผ่านช่องทางออนไลน์เลยก็ได้นะคะประเด็นมันก็คือว่ามีหญิงสาวรายหนึ่งเธอสั่งซื้อ iPhone 11 ผ่านร้านร้านหนึ่งที่จังหวัดมหาสารคามแล้วก็บอกว่าให้ส่ง เป็นขนส่งเอกชนสีส้มพูดแค่นี้แล้วกันไม่บอกชื่อนะคะให้ส่งมาทีนี้เนี่ยพอส่งมาปุ๊บ เปิดกล่องดูมันกลายเป็นกล่องเปล่าไม่มีโทรศัพท์อยู่ข้างในเธอก็เลยตัดสินใจมาโพสต์ Facebook นะคะชื่อสำหรับสาวรายนี้เนี่ยชื่อว่าคุณชมัยพรไข่รัศมีอายุ 27 ปีเธอออกมาโพสต์เรื่องราวว่าเมื่อวันเสาร์ที่ 4 มกราคมปี 63 ที่ผ่านมาเธอได้สั่งซื้อโทรศัพท์มือถือ iPhone 11 จำนวน 1 เครื่องราคาเนี่ยก็คือ 22,900 บาทจากตัวแทนของร้านร้านหนึ่งโดยมีการโอนเงินไปหมดแล้วจากนั้นเนี่ยร้านก็ได้จัดส่งสินค้ามาให้โดยส่งพัสดุผ่านบริษัทขนส่งชื่อดังสีส้มซึ่งทางร้านก็แจ้งเลขพัสดุพร้อมทั้งถ่ายรูปตอนนำของใส่ในกล่องมาให้ดูแล้วก็บอกว่าส่งของมาเรียบร้อยแล้วพูดง่ายๆก็คือว่า process ของการใส่เครื่องลงไปในกล่องแล้วก็แพ็คกล่องแล้วก็ปิดเนี่ยเขาถ่ายรูปไว้หมดรวมไปถึงนะตอนที่เขาเอาไปส่งเขาก็แจ้งเลขพัสดุมาแล้วนะคะประเด็นก็คือหลังจากที่เธอได้รับพัสดุเนี่ยเธอบอกว่าตอนที่ได้รับครั้งแรกตกใจแล้วก็รู้สึกว่าแปลกๆแล้วเพราะว่ากล่องเนี่ยมันเบามากมีร่องรอยเหมือนถูกแกะแล้วก็ปิดไม่สนิทนะคะเมื่อเปิดดูสินค้าพบว่าโทรศัพท์และอุปกรณ์ทั้งหมดหายไปเหลือแต่กล่องโทรศัพท์ไว้ให้ดูต่างหน้าก็เลยติดต่อไปยังร้านค้าที่เธอสั่งซื้อทันทีนะคะหลังจากนั้นก็มีการติดต่อไปยังบริษัทขนส่งดังกล่าวแต่กลับได้คำตอบเพียงว่าจะจ่ายเงินให้ 2,000 บาทเท่านั้นในกรณีที่เคลมของเสียหายขณะที่ทางร้านก็บอกว่าเดี๋ยวจะคืนเงินให้ภายใน1อาทิตย์แต่ณตอนนี้เธอบอกว่าเธอยังไม่ได้เงินคืนแต่อย่างใด แล้วก็บอกว่านะตอนนี้มีภาพเป็นหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนะคะตั้งแต่ตอนพนักงานจากขนส่งนี้เดินเข้ามาหาเธอที่ทำงานที่ฟรอนต์โรงแรมที่เธอทำงานอยู่ที่จังหวัดระยองซึ่งขณะนั้นเธอก็บอกว่ามีการบันทึกว่าเธอรับพัสดุและแกะกล่องพัสดุจริงๆนะคะไม่ได้มีการตุกติกหรือโกหกว่าเฮ้ยของมันไม่มีแล้วก็ไป make sense ว่าจริงๆแล้วมันมีของนะอะไรแบบนี้เธอบอกว่าเธอไม่ได้โกหกจริงๆมันไม่มีโทรศัพท์อยู่ในกล่องนั้นจริงๆนะคะทางด้านของนายอัษฎาวุฒิรักชาติอายุ 22 ปีเป็นเจ้าของร้านจำหน่ายโทรศัพท์ที่จังหวัดมหาสารคามก็คือเจ้าของร้านที่ส่งโทรศัพท์เครื่องนี้แหละนะคะออกมาโพสต์ภาพลง Facebook ของตัวเองเหมือนกันเป็นภาพโทรศัพท์มือถือซึ่งบรรจุอยู่ในกล่องที่จะส่ง คือเนี่ยอันนี้คือกล่องที่เขาบอกว่าเขาส่งให้ประเด็นคือมันไม่ใช่กล่องเดียวอ่ะมันมีอีกหลายๆเครื่องแล้วเขาก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะคะประเด็นคือเขาบอกว่ามันมีโทรศัพท์มือถือบรรจุอยู่ในกล่องที่เขาส่งไปเป็นพัสดุให้กับลูกค้าจริงๆเขาส่งกับมือเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจว่าส่งของให้ลูกค้าแล้วนะครับผมก็เลยถ่ายรูปมาพร้อมกับมีใบเสร็จเลขพัสดุยืนยันด้วยที่สำคัญเขายังเดินทางไปสอบถามกับบริษัทที่ส่งสินค้าแล้วก็ยืนยันว่าณขณะที่เขาส่งน้ำหนักมันคือน้ำหนักของกล่องโทรศัพท์จริงๆมีของอยู่ในนั้นจริงๆประเด็นคือคุณชมัยพรบอกว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้น แปลว่าระหว่างการขนส่งที่จะมาถึงเธอ มันหายไปได้ยังไงมีการแกะกล่องหรือเปล่านะคะเธอก็ตั้งข้อสงสัยไว้แบบนี้ล่าสุดสำนักงานใหญ่บริษัทดังกล่าวได้ติดต่อมาหาเธอระบุว่าจะทำการตรวจสอบติดตามของและชดใช้ค่าเสียหายให้เป็นจำนวนเงิน 22,900 บาทก็คือค่าโทรศัพท์นั่นแหละแล้วก็บอกว่าเธอบอกว่าก็ไม่รู้ว่าจะจ่ายให้วันไหนเหมือนกันแล้วเธอก็บอกว่าคาดว่าอาจจะหายในระหว่างที่สินค้ามันไปอยู่ในศูนย์กระจายสินค้าแล้วก็ตอนนี้เธอบอกว่าเธอจะไม่ยอมลบโพสต์อะไรใดๆทั้งสิ้นจนกว่าเงิน 22,900 บาทจะมาถึงมือเพราะฉะนั้นใครที่จะซื้อของออนไลน์คิดให้ดีนะคะยิ่งมูลค่าสูงมากเท่าไหร่คุณยิ่งต้องคิดให้ดีๆที่สำคัญเวลาไปขนส่งแม้ว่าเขาจะรับประกันของหายแต่เชื่อเถอะค่ะว่าถ้าคุณไม่ออกโรงแบบนี้ก็จะไม่ได้แบบคืนแบบเต็มจำนวนแน่นอนเพราะฉะนั้นเช็คกันให้ดีๆขอขอบคุณด้วยสำหรับคุณชมัยนุ่นนะคะถ้าที่ฉันอ่านผิดขออภัยด้วยสำหรับ Facebook ต้นเรื่องค่ะ สำหรับใครที่อ่านข่าวไหนไม่ทันนะคะอยากฟังรายละเอียดเพิ่มเติมคลิกไปได้2ช่องทางด้วยกันเพจของเราจอจานสระอามอม้าจามเป็นภาษาไทยแล้วก็เว็บไซต์จาม.com นะคะในนั้นจะมีข่าวต่างๆนานาไม่ใช่แค่โลกโซเชียลแต่ว่าการเมืองหรือว่าข่าวต่างประเทศก็มีเหมือนกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญเราสามารถมาเจอกันได้ในรายการจามเจาะข่าวทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาช่วงค่ำๆแบบนี้อัปเดตข่าวสารกันได้กับ VJ Cream สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ต้องการรับรู้ข่าวสารจากเราก่อนใคร เพียงกดปุ่ม See First ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ